สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญวัดบัวงามนะครับพิธีเลื่อนยศสมณศักดิ์ เป็นเจ้าคุณเจ้าวาดวัดบัวงามนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับชมร่วมกันครับ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคมพศสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี้นะครับผมกิจกรรมเลื่อนยศสมณศักดิ์
ครับในส่วนของภายในอุโบสถพิธีการนั้นก็สิ้นสุดลง
เจ้าวาดวัดบัวงาม
นะครับก็คงเหลือแต่
เลื่อนมาเป็นเจ้าคุณ
การถวาย
นะครับผม
แสดงมุทิตาสักการะนั้นญาติโยมท่านใดให้รอด้านนอกนะครับส่วนพระสงฆ์
อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับ
ที่จะเข้าไป
ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ
มุทิตาที่ภายในอุโบสถ ก็คงรอสักนิดหนึ่งเพราะว่าสถานที่แคบนะครับต้องบอกเลยว่า
บางช่วงบางตอนไทยอาจจะไม่ได้บรรยายไปตามเนื้อคลิปเนื้อภาพนะครับเพราะจะไปขัดแย้งกับพิธีกรกิตติมศักดิ์ของทางวัด
มา มุทิตาที่กุฏิก็จะเป็นการดีครับ
เพื่อบ่งบอกเรื่องการรายละเอียดในงาน
ที่กุฏิที่กว้าง
อนุโมทนาสาธุชมร่วมร่วมกันครับ
กว่า นะ ครับการภายในอุโบสถครับแคบถ่ายรูปก็
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับวัดบัวงามตั้งอยู่ที่
ยังได้อยู่ แต่ว่าภายใน
อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะ
อุโบสถ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับผม
พระนะคะที่จะมามุทิตา พระคุณอาพระคุณเจ้านะคะพระ วชิรโสภณนะคะ ให้รอที่เต็นท์หน้าโบสถ์นะคะ ไม่ต้อง
ถ่ายตรงนี้องค์เดียวด้วย
นะคะ เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะลงไปด้านล่างนะคะ
ครับพิธีการเลื่อนยศรับตราตั้งหรือพัดยศครั้งนี้ก็ได้ความร่วมมือจากคณะ หลายภาคส่วนนะครับผมหน่วยงานราชการเจ้าของพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตครู โรงเรียนหรือนักเรียน ร่วมกันจัดงานคณะกรรมการวัดร่วมกันจัดพิธีการเพื่อสมณศักดิ์หรือฉลองให้หลวงพ่อนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับผม ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะสั้นแต่เนื้อหานั้นอัดแน่นด้วยความพุทธคุณธรรมคุณ และเป็นความโชคดีที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับหลวงพ่อได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเป็นเจ้าคุณเลยนะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ กิจกรรมภายในงานก็มีถวายปัจจุปัจจัยไทยธรรม สิ่งบริขารอัฐบริขารต่างๆนะครับผม ที่เป็นพัดลมหรือปัจจัยไทยธรรมต่างๆที่ถวายให้พระนุเถรานุเถระที่มาเจริญพุทธมนต์ วิหาร วัดบัวงามนี้ด้วยนะครับผมสาธุสาธุสาธุ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ พิธีจัดงานต้อนรับพัดยศตาตั้งครั้งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ด้วยดีครับ ฝ่ายหน่วยงานต่างๆก็ได้ร่วมมือร่วมใจ ข้าราชการ ครูกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต ก็ได้จัดงานให้หลวงพ่อสมอย่างสมเกียรติอย่างเป็นที่เสร็จสมบูรณ์ สาธุสาธุร่วมกันนะครับผม ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม สำหรับท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย